จริงๆคำถามนี้เนี่ยต้องเอามาขยายความเพิ่มเติมเป็นคลิปแยกอีกหนึ่งคลิปเลยนะครับ มีเพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์ Q and A นะครับว่าให้ช่วยจัดอันดับดันหน้าฟาร์มสำหรับตัวละครที่มีเลขแดงต่ำกว่า ห้าพัน หน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้มันมีประเด็นแยกที่เราต้องคุยกันใน สอง เรื่องหลักๆเลยหนึ่งก็คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยค่าเลขแดง ห้าพัน เท่ากันสมมุตินะครับเลขแดง ห้าพัน เท่ากันทุกตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าค่าความสามารถตัวละครที่จะทำได้ภายใน dungeon เนี่ยมันจะเหมือนกันเพราะว่าเงื่อนไขของเลเวลที่ตัวละครละแปดสิบเลขแดง ห้าพัน กับตัวละครเลเวลสองร้อยเลขแดง ห้าพัน เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับตัวละครหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยของอาจจะเยอะกว่ามากด้วยซ้ำนะครับนึกออกไหมหรือแม้กระทั่งที่ว่าตัวอาชีพนะครับที่เลขแดงเท่ากัน ห้าพัน เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า damage จะเท่ากัน ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความแตกต่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในส่วนของ damage นะครับกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเลขแดง ห้าพัน ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเลขแดงที่มาจากตรงไหนนะครับก็จะสัมพันธ์กับข้อแรกเมื่อกี้แหละนะครับเพราะว่าค่าเลขแดงนะครับเลขแดงเลขฟ้าเนี่ยบางทีมันอาจจะมาจาก status ส่วนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องจาก dungeon โดยตรงโดยที่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าบางทีอ่ะเลขแดงบางอย่างมันอาจจะมีผลแค่ใน war เท่านั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปนี้เราค่อยไปพูดถึงกันอีกทีนึงนะว่ามันมีเลขแดงเลขฟ้าปลอมๆที่อาจจะทำให้หลายคนมีความเข้าใจผิดกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอ่ะทีนี้ผมได้ทำการลองสลับสับเปลี่ยนไอเทมนี้นิดหน่อยนะครับก็เลยอ่ะย้ายมาเป็นตัวละครตัวเด็กตัวนี้ดีกว่านะครับที่เราสามารถที่จะปรับให้มันเหลือเลขแดงประมาณ ห้าพัน ได้นะครับซึ่งตัวละครเนี่ยเป็นเลขแดงที่ประมาณ ห้าพัน นะครับจริงๆมันก็มากกว่านี้ได้อย่างที่เราเคยเห็นกันในคลิปแต่ว่าด้วยคำถามมันคือ ห้าพัน ใช่ไหมทีนี้ผมก็จะขอเปรียบเทียบเปรียบเปรยให้ฟังว่าถ้าเป็นผมในตัวละครนี้ที่เลขแดง ห้าพัน เนี่ยผมจะลงดันไหนทิศทางไหนนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะใส่ของมากกว่านี้ใส่ของน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วก็ Merit Collection ด้วยนะครับแน่นอนครับดันแรกที่ผมจะลงถ้าผมมีตัวละครที่เลขแดงประมาณนี้มีของประมาณนี้นะครับก็คือดันแจนะครับผมจะลงดันแจ สาม สี่ ห้า นะครับซึ่งถ้าไหวก็อาจจะพ่วงไปถึงแจหกเลยนะครับเพราะว่าดันพวกนี้เนี่ยมันมีไอเทมที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับคือไอ้พวกของ rare พวกนี้มันมีหน้าดันแต่ว่าไม่ต้องไปโฟกัสมันมากก็ได้นะครับพวกเจาะนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดันพวกนี้เราลงไปก็คือเราลงไปเพื่อหวังในส่วนของ หินขาวหินแดงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าดันแจสามแจสี่แจห้าเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับตัวละครที่มีเลขแดงเลขฟ้าไม่สูงมากนะครับสำหรับดันแรกก็คือดันแจนะครับอันนี้เป็น standard พื้นฐานเลยนะถ้าได้ยินเสียงปงปังปงปังด้านหลังนี้ขออภัยด้วยนะครับแมวตื่นแล้วมาเล่นกันพอดีผมอัดคลิปนี้ตอนเช้านะครับก่อนไปสอบส่วนอีก dungeon หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ผมก็ยังคงแนะนำให้เป็น dungeon ประจำ patch นี้อยู่นะครับผมนั่นก็คือดันงูนะครับดันงู normal ดันงู hard นะครับเป็นดันที่ผมมองว่าทำเงินได้ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่มีของไม่เยอะมากนะครับคือของ rare ใน dungeon จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับถ้าให้พูดกันตามตรงเราลงไปก็เหมือนไปลุ้นในส่วนของ Jewel นะครับก็คือแร่ที่เอาไปขายให้กับ เอ็น พี ซี เป็นเงินถูกไหมซึ่งโอกาส drop มันค่อนข้างยากนะครับเท่าที่ผมลงมาคือผม drop มาแค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัว Luminous Fragment เนี่ยที่เป็นตัวทำเป็น Starlink เนี่ยมันก็ drop ที่นี่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยหลักที่เราจะมาลงกันเพราะว่าอย่างที่เราแนะนำไปว่าดันงู normal กับ hard เนี่ยเราลงไปเพื่อหาหินขายนะครับแล้วดันสองดันเนี้ยผมมองว่าเป็นดันที่โอกาสขาดทุนเนี่ยยากมากนะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะขาดทุนกับดันพวกนี้นะครับคือต้นทุนดันเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากโอเคจริงอยู่ที่ว่าดันพวกนี้มันราคาหินมันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมราคามันสวิงแต่ว่าต้นทุนที่ใช้นะครับกับกับ
คืออาจจะ
dungeon เนี้ยกับของที่ drop เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับส่วนตัวมองว่าคุ้มมากเพราะว่าดันเนี้ยอย่างที่บอกครับเป็นดันที่หินขาว drop ง่ายมากแล้วก็เป็นดันที่ผมมองว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับคือตัวละครเนี้ยมันก็ลงได้นะครับไม่ได้ไม่ได้สบายมากนะเพราะว่าของผมก็น้อยนะครับ คือของตัวละครเนี้ยนะครับที่พยายามปรับเลขแดงเลขฟ้าให้มัน drop ลงมาเนี่ยก็คือถือว่าของน้อยมากอันนี้ผมไม่ได้ใส่มอไซค์ด้วยนะถ้าแบบเป็นเพื่อนๆปกติทั่วไปก็คือลงได้สบายอยู่แล้วเนาะค่าความถึกอะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้คือแค่อยากจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าลงดันพวกนี้เป็นดันที่ผมค่อนข้างชอบแล้วโอกาสขาดทุนยากมากเราลงมาเพื่อฟาร์มหินขาย จนถึงตัวนี้เนี่ยสังเกตได้เลยครับว่าสองดันที่ผมแนะนำมาเป็นดันที่ต้นทุนเนี่ยไม่สูงมากแล้วก็เป็นดันที่เพื่อนๆไม่ต้องลุ้นของอะไรอะไรเลยนะครับเพราะว่าผมมองว่าในช่วงที่เราเป็นช่วงสร้างตัวนะครับเป็นช่วงที่เรากำลังเก็บเงินให้กับตัวละครเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปลุ้นของ rare หลักร้อย เอ็ม หลักพัน เอ็ม นะครับเราเน้นของที่สามารถขายได้เรื่อยๆนะครับ M สอง M สี่ ห้าร้อย เค แปดร้อย เค นะครับแต่เน้นจำนวนเน้นปริมาณนะครับในการขายมันจะทำให้เราสามารถฟาร์มไปในระยะยาวได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ ดันแจนะครับกับดันงูเนี่ยมันสามารถลงสลับกันได้นะครับสำหรับคนที่แบบเริ่มมีของแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่สลับนะครับก็คือลงแค่ดันงูอย่างเดียวเนี่ยผมมองว่าดันงู hard ยี่สิบ รอบดันงู normal สิบ รอบถ้าสมมติว่าเราตีไปว่าเราใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีต่อรอบเนี่ยสามสิบ รอบเนี่ยผมขออนุญาตตีไปเลขกลมๆห้านาทีนะครับห้านาทีคูณสามสิบ รอบนี่ก็ตีไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีแล้วนะครับซึ่งระยะเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเนี่ย ผมมองว่ามันก็ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆก็มันมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาว่างแบบหมายถึงว่าบางคนอาจจะแบบว่างประมาณเนี้ย สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันเนี่ยก็อาจจะเพียงพอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีเวลาในการเดินช้อปปิ้งของในเกมเลือกดูของอีกถูกไหม แต่ว่าอันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งเนาะนะครับมันก็เพื่อนๆอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องลงจนครบเวลาหรือว่าอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องลงจนครบรอบก็ได้เพียงแต่ว่าที่ผมจะสื่อให้ฟังก็ว่า ดันพวกนี้แค่เราลงจำนวนรอบจนครบอ่ะมันก็เกือบที่จะครบเวลาในชีวิตจริงที่เราว่างกันก่อนนอนอยู่แล้วนะครับอะไรทำนองนี้ก็ประมาณนี้เมื่อกี้ผมลงให้ดูรอบหนึ่งนะครับก็คือเห็นไหมว่ามันได้หินค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โอกาสขาดทุนเนี่ยมันยากมากสำหรับดันพวกนี้ก็แนะนำให้ลงจนครบเวลาในหนึ่งวันลงจนครบรอบอะนะครับเพราะว่า มันลงค่อนข้างง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่ได้เยอะมากนะครับต่อให้มีของกลางๆแบบนี้นะครับของน้อยๆก็ลงได้นะครับคลิปนี้เราก็จะพูดถึงดันอื่นๆที่มันก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะแนะนำให้ลงกันดูนะครับคือดันที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงคลิปไปในก่อนหน้านี้แล้วเนาะที่มีเป็นคลิป
เดี๋ยว
คิว แอนด์ เอ นะครับเราจะไม่พูดถึงดันที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะจริงๆอีกดันหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือแต่ดันเนี้ยผมค่อนข้างลังเลเพราะว่ามันจะเป็นแค่บางอาชีพที่ทำได้กับเลขแดงที่ต่ำกว่า ห้าพัน ก็คือ Mechanus Outpost หรือว่าดันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยข้อดีหลักๆเลยคือต้นทุนมันถูกนะครับมันใช้แค่ gem เดียวนะครับแต่ข้อเสียมีประมาณสองอย่างคือของ rare มันเยอะนะแต่ว่าของ rare ที่แพงๆเนี่ยมันมันไม่ได้เยอะมากมันมีแต่มัน drop น้อยอ่ะนึกออกว่าโอกาส drop มันยากแล้วก็ข้อเสียคือมันเป็นแค่บางอาชีพเท่านั้นที่เลขแดงน้อยๆอาจจะทำได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเลขแดงประมาณเท่าไหร่นึกออกว่าดันพวกนี้มันต้องลองแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็น Blade เป็น Gladiator อย่างเงี้ยอาจจะพอถูไถได้อยู่นะครับถ้าเลขแดงหลัก เจ็ดแปดพัน หลักหมื่นอย่างเงี้ยสบายเลยดันนี้ต้นทุนน้อยนะครับลงง่ายส่วนดันถัดมานะครับก็เป็นดันยอดนิยมดันพวกนี้จะไม่ขอลงให้ดูแล้วกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเกินไปนะครับคือดันหนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวผมได้ทดสอบแล้วในใน live stream ที่ผ่านๆมานะครับมันก็ไม่ได้การันตีชัดเจนว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมทดสอบเพียงแต่ว่าตอนที่ผมไปลองดูนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มเนี่ยก็ยังพอได้กำไรอยู่นะครับแต่มันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าคุ้มเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้หินมัน drop น้อยลงแต่ว่ามันก็จะมีของส่วนอื่นที่ที่จะพอมาชดเชยในส่วนนั้นได้อยู่นะครับแล้วก็ดันหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวเนี่ยก็ยังได้กำไรนะแล้วก็ยังรู้สึกว่ากำไรดีกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ของบางอย่างที่เป็น signature อย่างพวกแร่อย่างเงี้ยก็ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเพิ่มในส่วนของ gem ที่เอาไปขายไปแลกเป็นเงินได้ส่วน item rare อื่นเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเนาะเราเน้นแค่สองชิ้นหลักๆเนี้ยผมก็ยังรู้สึกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวยังน่าฟาร์มอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องทำใจก่อนว่ามันไม่ได้กำไรเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับส่วน dungeon ประเภทดันหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมัน มันก็นะตามระดับนะครับก็เท่าเท่าเท่าที่ไล่ลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าดันแรกๆนะครับแต่ว่าดันนี้ก็คือข้อดีคือมันก็มีพวกของ rare พอประมาณนะครับลงง่ายแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับดันที่ผ่านๆมาก็ยังรู้สึกว่าดันพวกนั้นอ่ะได้ item ที่น่าสนใจกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ ส่วนพวกดัน Awake นะครับผมรู้สึกว่ามันก็จะอยู่ในปัจจัยเงื่อนไขคล้ายๆกันก็คือดัน Awake เนี่ยก็จะมีบางอาชีพนะครับมันก็น่าจะไหวอย่าง Blade อย่าง Gladiator เนี่ยดัน Awake น้ำแข็งอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะลงได้อาจจะพอได้กำไรบ้างนะครับแต่นะครับถ้าคลิปนี้นะครับให้ผมจัดอันดับเป็น tier ว่าดัน top top ที่เหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับสำหรับตัวละครที่มีเลขแดงน้อยกว่านะครับ ห้าพัน นะครับผมขออนุญาตตอบสั้นๆเป็นสรุปท้ายคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมขอเลือกแค่ top three นะครับสามอันดับอันดับหนึ่งนะครับผมให้เป็นดันงูนะครับเป็นดันที่เป็นตัวเลือกดีที่สุดนะครับดันงู normal นะครับดันงู hard เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับใน patch นี้สำหรับตัวละครที่มีเลขเลขแดงประมาณนี้มีของประมาณนี้เนี่ยผม ผมมองว่าเป็นดันที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับ ต้นทุนถูกลงง่ายกำไรชัวร์นะครับ ส่วนดันประเภทที่ สอง ก็เป็นดันแจนะครับ ดันเคียวอารีนานะครับ ดันแจสาม แจสี่ แจห้า แจหก ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพ แต่ว่าดันพวกนี้นะครับในหลักการเงื่อนไขคล้ายกันก็คือต้นทุนน้อยนะครับ เงื่อนไขง่ายนะครับเคลียร์บอสอย่างเดียวจบดันได้เลยนะครับ สามารถลงควบคู่กับดันอื่นๆได้ ส่วนดันที่สามนะครับที่ผมให้นะครับเป็น top tier สำหรับอาชีพที่มีเลขแดงไม่เยอะมากนะครับ ก็ผมยังคงให้เป็น ร้อยสามสิบห้า เขียวอยู่ ร้อยสามสิบห้า เขียวเนี่ยมันไม่ได้ยากแบบกระโดดเหมือนดันอื่นๆนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะอะไรเยอะมาก แล้วก็สามารถลงไปดูหนังไปเล่นแนวชิลๆได้นะครับ ไม่เหนื่อยมาก ผมยังมองว่าการเล่นเกมเนี่ยถ้ามันเหนื่อยเกินความจำเป็นเนี่ยต่อให้เราได้กำไรจากมันต่อรอบเยอะกว่า ร้อยสามสิบห้า เขียว แต่ว่าเราใช้เวลาในการลงนานขึ้น ลงยากขึ้นอย่างเงี้ยบางทีอาจจะทำให้ระยะเวลาที่เราเล่นต่อเนื่องในแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าให้ สาม ดันเนี่ยเป็น สาม ดันนี้ อันนี้สำหรับผมเองนะ แต่แนะนำนะครับลงให้หมดเถอะดันงูแค่ สามสิบ รอบต่อวันนี้ก็ใช้เวลาไปเกือบเกือบสามชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าเพื่อนๆนะครับมี dungeon อื่นๆเพิ่มเติมหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เนี่ยได้ลงวันไหนแต่ว่าก็ขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามา แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย